ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากๆครับ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องรอช้าครับ
สำหรับวันนี้นะครับจริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยู่กรุงเทพมหานครก็สบายๆกันไปมีโน่นมีนี่แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วเกิดอยากจะไปเที่ยวไหนเพราะมันเริ่มจะไปไหนมาไหนมันได้แล้ว
ครับครับ อ่า ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ถ้าเกิดไปนครปฐม
โอ้โห
โอ้โห
แล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ถือว่าผิด ร้านคาปีซิตี้จังหวัดนครปฐมครับใช้ถนนเพชรเกษมนะครับมุ่งหน้าไปจังหวัดนครปฐมพอเห็นโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์อยู่ด้านขวามือก็ให้ชิดซ้ายพอเห็นสะพานลอยนะครับก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเลียบคลองชนบางแขมไปอีกประมาณสองกิโลเมตรครับคาปีซิตี้จะอยู่ด้านขวามือหรือปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยครับ คาปีซิตี้เนี่ยนะครับคร่ำหวอดอยู่ในวงการอาหารเนี่ยมากว่าสิบปีแล้วครับที่นี่นะครับมีเนื้อที่กว้างขวางมากครับร้านนี้นะครับมีแนวคิดอยากจะให้ลูกค้านะครับได้ทุกอย่างที่ต้องการทั้งอาหารอร่อยในบรรยากาศแบบสบายๆร้านกาแฟสวยๆหวานๆสำหรับคุณสาวๆหรือโซนสวนสัตว์ของเด็กๆนะครับก็จะได้วิ่งเล่นอย่างเพลิดเพลินพร้อมมุมถ่ายรูปอีกหลากหลายสำหรับลูกค้าโซเชียลนี่เหมาะมากครับ ถ้ามาที่นี่นะครับถือว่าครบรสจริงๆครับอาหารก็หลากหลายนะครับมีทั้งอาหารไทยอาหารต่างประเทศนะครับต้มยำไก่บ้านน้ำดำ ปลากระพงสามรส พิซซ่าเตาถ่านและเบอร์เกอร์โฮมเมดแต่ถ้ามาร้านนี้นะครับไม่กินยำส้มโอกุ้งฟูเนี่ยถือว่าผิดเพราะสูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่ที่น้ำยำเนี่ยครับเป็นสูตรของทางร้านเลยนะครับบวกกับใช้ส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้งของดีของนครชัยศรีที่ด้านนอกเนี่ยจะเปล่งปลั่งกัดแล้วเด้งฉ่ำน้ำด้านในได้รสชาติเปรี้ยวหวานกำลังดีแกล้มกับกุ้งฟูกับกรอบมันๆเนี่ยเข้ากันสุดๆครับร้านคาปีซิตี้นะครับเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้านะครับเรื่อยไปเลยนะครับถ้าโซนอาหารปิดสี่ทุ่มนะครับแล้วก็นั่งได้ถึงประมาณเที่ยงคืนครับวันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
นี่เลยนะครับมันเฮฮาสนุกสนานกับการรับประทาน
แล้วที่สำคัญเต็มโต๊ะขนาดนี้ของไม่ได้มาเอง
ใช่
ยังไง
นี่เจ้าของร้านนั่งอยู่ตรงนี้เลยครับผม
นี่เลยครับมาพร้อมกับเชฟด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาพร้อมกับเชฟ
เลยนะครับและที่สำคัญมากเลยที่มาเองไม่พอเอาเตามาด้วยนี่ทำนี่สดๆให้เราทานเลยนะ
ใช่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 
สดๆเล
นี่ลอง
นี่
ใช่
ลองลอง
เขาบอก
ย
นี่นี่ยำส้มโอนี่ของเขาอ่ะ
เลยเขาบอกเลยว่าของเขานี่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 ผมก็ยังอยากจะรู้จริงอันนี้ผมยังไม่ได้ทานนะผมจิ้มได้
นะฮะ
หนูขอจิ้มหนูขอจิ้มฮะจิ้มส้มโอ
นะโอเคนะเออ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  เออเออเออ
อื
อือหือ
ม
สมที่เขาพูดเลยครับ
ครับผมว่าไงฮะ
รสชาติเขาแน่นปังครับ
อือหือ
ใช่ไหมรสชาติเขาแน่นปังนะ
อื้อหือ
อืม
กุ้งฟู
ไปได้นะฮะมีความสุขนะฮะคาปรีซิตี้มันมีสองโซน
เย อือ
โซนหนึ่งเป็นโซนอาหาร
ใช่
เปิดตอนสิบโมงเช้า
โมง
ครับ
จนถึงสี่ทุ่มอีกโซนหนึ่งเขามีคาราโอเกะ
ถึงสี่ทุ่ม
สังสรรค์
ครับผม
ให้ไปร้องเลิ้งอะไรกันด้วยนะฮะ
อืม
แต่ว่าคาราโอเกะเขาเปิดตอน สิบเอ็ดโมง
ใช่ครับ
แล้วปิดอีกทีหนึ่งก็ตอนเที่ยงคืนอย่าลืมไปกันมาได้เลยนะครับถ้ารวยจัดมีปัญหาแบบว่าอยากจะเป็นส่วนตัว
นะฮะ ครับ
นั่งหอ
มากๆก็
ได้
นั่งฮอหรือโดดร่มลงมาก็ได้
ไม่ได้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 
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเรานั่งมาสบายๆ
ไม่ได้ ไปดีๆไปดีๆครับ
ไปดีๆ
ดีกว่า
ไปดีๆไปดีๆ
ไปดีๆ โอเคครับพักตรงนี้สักครู่พักสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย